เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วกลับมาการรีวิวของเล่นกันอีกแล้ว อ่า ซึ่งของที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือเป็น Figure ของ Bandai นะครับ อ่า นี่เป็นแบบต่อนะครับ อ่า มาจากซีรีส์ชื่อดังก็คือ Fate Grand Order นั่นเอง Saber ห้าดาวนักดาบสองมือนะครับ อ่า Miyamoto Musashi นั่นเอง วันนี้ผมซื้อมาต่อครับ อ่า อันนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า อันนี้ผมซื้อจากร้านประจำ อ่า อันนี้เพื่อเป็นการฉลองนะครับ อ่า การออกมังงะแปลไทยลิขสิทธิ์แท้ของรักพิมพ์นะครับ อ่า เจ็ดศึกประลองยุทธนะครับ วิญญาณวีรชนจอมดาบนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องช่วง เออ หลังจากบทโซโลมอนนะครับ อ่า สามารถซื้อมาอ่านได้เลยครับ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่ง มานอกเรื่องละ อ่า ตัวกล่องนะครับ อ่า จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบต่อนะครับ อ่า คล้ายๆพวกตระกูลกันพาครับ แต่จะต่อง่ายกว่ากันเยอะเลย มาดู detail บ้างนะครับ อ่า นี้มุซาชินะครับ อาจจะเป็นนักดาบ เอ่อ ตามตำนานวีรชนจริงของญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่า นี่จะมีจุดเด่นก็คือเป็นดาบสอง ใช้ดาบสองมือนะครับ อ่า ตรงส่วนดาบจะมีไฟสองสีนะครับ ก็คือสีน้ำเงินกับสีแดง ส่วนตัวชุดนะครับ จะเป็นชุดคล้ายๆกิโมโนของญี่ปุ่นนะครับ อ่า เป็นสีแดงก็สีน้ำเงินตัดสลับกันไป อันนี้ออกมาหลายตัวนะครับ อ่า อันนี้ส่วนสูงนะครับ อยู่ที่ราวๆสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้ออกมาหลายตัวละ ก่อนหน้านี้ก็ออก เอ่อ มาร์ชไปนะครับ แล้วก็ออกเนโร อ่า แล้วก็มีที่ออกมาพร้อมกับ เอ่อ มุซาชิก็คือรุ่นพี่ ชื่ออะไรนะ กุดาโกะมั้ง
กาวโกะ
อ่า กาวโกะ <laughs> มาเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ข้างในนะครับ อ่า จะมีแผงให้ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ อ่า มีสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มาเดี๋ยวดูแบบประกอบกันนะครับ อ่า แบบประกอบค่อนข้างสั้นนะครับ สั้นกับพวกกันดั้มเยอะเลย อ่า นี่ก็โชว์ detail นะครับว่า detail เป็นยังไงบ้าง โอเคมาอีกใบหนึ่งอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ข้อควรแนะนำ ข้อแนะนำนะครับ มาข้ามไป อ่า นี่เอามาดูสติกเกอร์นะครับ
สติ๊กเกอร์อย่างเยอะเลย
โอ้ สติกเกอร์เยอะมากเลยครับ อันนี้เยอะประมาณพอๆกับตระกูลกันดั้มเลยนะครับ
เยอะกว่าดีเงี้ย
เยอะกว่าด้วย เยอะกว่ากันดั้มบางตัวนะครับ อ่า แผงนะครับ จะมีหลักๆอยู่สองแผงนะครับ อ่า อันนี้ฐานจะเป็นสีดำนะครับ ฐานสีดำ อันนี้ อ่า ตัวชุดสีแดงครับ ตัดกับน้ำเงิน อ่า ผมจะเป็นสีขาวนะครับ เอ่อ แล้วก็ อ่า ตรงนี้เป็นสีของเป็นสีเนื้อนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับ ป้า ลุย
南無天満大自在天神。剣気にてその気勢を断つ。我が我が勝負。医者な大天将。